สวัสดีครับ ช่อง YouTube Channel รถไฟไทย Trainthai HD ตอนนี้อยู่ที่สถานีจตุจักร กับซีรีส์วันหยุดหรรษาพาวุ่นรถไฟ บรรยากาศเป็นยังไง เชิญรับชมคลิปได้เลยครับ มาชมบรรยากาศขบวนรถไฟณบริเวณสถานีรถไฟจตุจักร บนสะพานลอยข้ามย่านกมสิบเอ็ด มาชมขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดง กำลังสับเปลี่ยนอยู่ในย่านนะครับ ก็ขบวนได้เคลื่อนมาแล้วเป็นภาพมุมสูงนะครับ บนสะพานลอย รู้สึกว่าอาจจะมีขบวน หกสามสาม แม่น้ำถึงบึงพระนะครับ เพิ่งออกจากสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ ก็อีกสักครู่หนึ่งก็คงน่าจะผ่านบริเวณนี้แล้วนะครับเป็นรถขนน้ำมันนะครับ ไปที่บึงพระ รู้สึกจะค่อยๆเคลื่อนคลานมาแล้วเสียงเร่งนี่รู้เลยนะ เป็นอัลสตอมแน่นอนนะครับแหมคำรามมากเลยนะครับ อัลสตอมของเราอัลสตอม สี่สี่หนึ่งเก้า โอ้โห ทำขบวนยาวมากนะ เสียงดังด้วยนะ รถกำลังวิ่งผ่านอยู่ วิ่งข้างล่างนะครับสำหรับรถสินค้า มาแล้วนะครับสำหรับขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงขบวนนี้จะกลับเข้าสู่ ในย่านนะครับ เข้าสู่โรงซ่อมบำรุงของรถไฟฟ้าสายสีแดง ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามใน อี พี นี้และติดตามใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ